เธอจะรักฉัน วันนั้นมันจะมีไหม ขอเพียงเชื่อเธอได้หมด ใจ ในทุกการกระทำสักวันเธอจะบอกฉัน ไม่ทำกันให้เจ็บช้ำขอเพียงความจริงแค่หนึ่งคำรักที่เธอบอกกันมันก็พอแล้ว สักวันเธอจะรักฉัน วันนั้นมันจะมีไหม ขอเพียงเชื่อเธอได้หมด ใจ ในทุกการกระทำสักวันเธอจะบอกฉันไม่ทำกันให้
ห่างแค่เพียงเอื้อมมือแต่มันคือแสนไกล ยิ่งเธอเป็นเหมือนเพื่อนสนิทยิ่งไม่มีสิทธิ์จะบอกไป ห่างแค่เพียงเอื้อม
สวัสดีค่ะเพื่อนทุกคนอยู่ช่อง Tararat Sriurai.com ค่ะ วันนี้มาพบ ช่วงใหม่นะคะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ช่วง คนดีมีกระทำค่ะคนดีมีศีลธรรมค่ะ ในช่องของ Tararat Sriurai.com นะคะเพื่อน วันนี้รู้สึกอยากอบรมผู้ใหญ่ทุกคนเลยที่จบจากนิวกับจารทั้งหมดเลย เพราะว่า ได้ยินข่าวว่าจะมีคนต้องวางยาหมาใช่ไหม คนต้องวางยาหมาใช่ไหมเพราะว่ามันผิดกฎหมายมากเลยนะคะเพื่อน พวกเรา ในกลุ่ม แก๊งเซนมูลจะอบรมอย่างนี้แหละค่ะ ตัวแทนของช่องทางเราจะอบรมผู้ใหญ่ให้เต็มที่เลยค่ะ เพราะว่าไม่อยากให้ลูกพี่เสียใจเรื่องหมาเลี้ยงต่างๆ พี่ทีไม่ต้องกลัวนะ พ่อพงต้องไม่ต้อง พ่อพงขอเตือนไว้ก่อนนะวางยาเป็นบาป เป็นกรรม เป็นกรรมต่อบาป ต่อเวรกรรม กรรมที่ก่อมาขึ้น ผลรับกรรมนั้นจะมามี อยู่ที่ใจเรา วาจาใจ ผิดศีล สี่เลยนะคะ สิ่งที่สามห้ามฆ่าสัตว์ นั่นคือไม่ดีห้ามฆ่าสัตว์เลี้ยง ห้ามข้ามภูผาเลย ถ้าคิดทำอย่างนั้นน่ะเป็นบาปแล้วนะ คนที่เคยเลี้ยงหมาเดือดร้อนมากแค่ไหน เดือดร้อนมากแค่ไหน แม่ให้หนู สัตว์เลี้ยงให้หนูเคยเลี้ยงมาเคยช่วยชีวิต เพราะหนูรัก สงสารมัน หัดแบบพึ่งตัวเป็นคนดีได้แล้ว ไม่ใช่ทำแบบนี้ไม่ได้ เพราะว่าผู้ที่กดจันทารามขอร้องมันไว้ ถ้าเกิดทำอย่างนี้อีก เชิญให้ตำรวจมาจับเลย ถ้าเกิดทำอย่างนี้อีกหนูทนไม่ไหวนะ เพราะหนูเตือนไปแล้ว สอนแล้วไม่เคยทำตาม เขาเรียกว่าเด็กสอนผู้ใหญ่ พี่เราก็ไม่ต้องกลัวนะหมาพี่เราไม่โดนแน่นอน หมาพวกพี่ทุกคนเลยพวกสัตว์เลี้ยงของทุกคนไม่โดนแน่ เดี๋ยวพวกหนูจัดการเอง เดี๋ยวปล่อยให้หน้าที่น้องๆจัดการเอง เพื่อนๆคะช่วยแชร์ใน ช่องนี้ด้วยนะคะเพราะว่าขอร้องด้วยนะคะเพราะว่า ตั้งใจอบรมพ่อของพี่เพชรนะคะเพราะว่าพฤติกรรมเนี่ย แปลกประหลาดมาก แปลกประหลาดมากจริงๆ ทำไมถึงต้องฆ่าสัตว์ด้วย ทำไม
สาวน้อยน่ารัก
พวกเราอย่าพูด
ผู้พิทักษ์ความรักและความยุติธรรม
แจ้งทุกคน ไม่ใช่ที่ด่าว่าคำหยาบนู่นนี่นั่น กรรมจะมีจริง กรรมที่ก่อขึ้นจะมา เวรกรรมจะมานับในตัวของเรา มีการเจ็บปวดมีโรคหลวงพ่อว่า เป็นบาปเป็นกรรมได้เลย ต้องฟังคุณธรรมบ้างนะไม่ใช่เอาแต่ กินเหล้า หรืออะไรเงี้ย ไปวางยาเขาอ่ะ ไม่เคยสงสารเขาก็เคยเป็นมนุษย์เหมือนกันนะ เนาะเพื่อนๆทุกคนช่วยแชร์ในช่องในคลิปนี้ด้วยนะคะเพราะว่าขอร้องนะคะเพราะว่า เมื่อมีว่าจะช่วยรุ่นพี่น่ะ พี่หนูไม่ต้องกลัวนะ เดี๋ยวพวกเราจะจัดการเอง ลูกศิษย์คุณน้องต้องทำได้ เพราะว่าคนที่ฆ่าสัตว์ฆ่าแมวอะไรเงี้ยเพราะว่าเด็กเรือขอ จำคำคมของครูนพได้ คนที่ผิดศีลธรรมของครูมนพอ่ะ ไม่ฟัง ครูศิษย์อาจารย์เลยแปลว่า ดื้อรั้นไง ไม่ยอมเขียนตัวหนังสืออะไรมานี้นะคะ เนาะอันนี้อบรมให้นะนี่สอนให้ไม่ได้ว่าอะไรนะเพราะผมต้องเชื่อฟัง เหตุผลของทุกคนห้ามฆ่าสัตว์เลย ห้ามฆ่าภูผาด้วย มันเป็นบาปจริงๆนะ ผิดกฎหมายมาก ทีนี้ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยกระดิ่งไม่พลาดชมคลิปใหม่ด้วยค่ะเจอกัน EP ที่2นะคะเพราะว่า จะดูสถานการณ์ ในตอนนี้ก่อน ว่าถ่ายข้างนอกไม่ได้เพราะว่ายังมีคนร้ายอยู่ นะคะ